ผมทุกอย่างแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่หนักที่สุดก็คือการจัดของจากแฟนคลับนะครับเพราะเยอะมากนะครับเราก็ต้องมานั่งดูอันไหนเป็นของสดอันไหนเป็นของไม่สดบ้าง เอ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันเน่าในในห้องนะครับมีปัญหาแน่อ่ะดิวดิวดิวมามา
เขาสงสัยอะไรวะพี่ เออ
เขามองหน้าดิวแล้วก็บอกว่า พี่ดิวพี่ดิวจะไม่
เอานี่เดี๋ยวผมผมรู้แล้วอ้าวผมว่าพี่พี่พูดต่อแล้วพี่พูดตรงเนี้ยพี่พูดตรงเนี้ยเออพี่พูดตรงเนี้ยเออเหมือนเด็กถามว่าเมื่อไหร่จะหยุด
ถึงขั้นมีสบถเลยทีเดียว
โอ้โอ้เราเราเล่นเราเล่นเราเล่น
ล่าสุดล่าสุดล่าสุดดิวดิวบอกว่าดิวดิวมีความ ตั้งใจพี่ก็มีความตั้งใจเราตกลงกันไว้ว่ายังไง
ฮะ ฮะ
ไม่ไม่ตอนนี้เรามีสัญญากันอยู่นะครับ
อ๋อ
สัญญาใจ นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ในการทำงานนะครับในการทำงานเรามีเรามีดีลกันอยู่นะครับ
ต้องจากกันไปแล้วใครกันแล้ว
ไม่ใช่นะครับคือตอนนี้พวกเรามีโปรเจกต์ลับกันอยู่นะครับบอกไว้ก่อนแต่ว่ายังไม่บอกหรอกว่าเป็นอะไรนะครับ
คุณผู้ชมครับ โปรเจกต์ลับนี้
ครับ
คุยกันตั้งแต่รถตู้แล้วเฮ้ยอย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะตัวเองเป็นคนพูดเองว่าอย่าบอกใครนะเฮ้ยจุจุอย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะ
ไม่ไม่ มันมันยังไม่ได้บอกไงก็ให้เขาตื่นเต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวถึงเวลาวันจริงๆที่เราทำออกมาแล้วเนี่ยทุกคนจะตกใจ
อ๋อ เหรอ ได้
ตกใจแน่
เออตื่นเต้นกันสงัดเชดูสิ ฮะ อะไรครับ
อ่ะอ่ะพิธีกรครับ อ่าให้ผมพูดต่อใช่ไหม ประกาศประกาศครับประกาศ พูดจอดรถอ่าไม่ใช่
ประกาศประกาศ ประกาศ
อ่ะเดี๋ยว
ประกาศประกาศจาก
ร่างทรงให้ประกาศประกาศ
ประกาศประกาศจากกองอำนวยที่การ รถทะเบียนกงสี่หกเก้าเก้า ยี่ห้อ Honda ไม่ได้ปิดไฟหน้ารถ กรุณาไปปิดไฟหน้ารถด้วย
อืม
เปลืองไฟ
อ่าเราไปยุ่งอะไรกับไฟเขาวะ
ไม่รู้ว่าให้พูดอ่ะ เอาแล้วพ่อติ๊ก
เหรอจริงเหรอครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับผม
จริงๆจริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ว่าพี่เขาไม่อยากติดนะครับแต่เขาไฟแรงจัดมาก
จริงๆนี่แบตเตอรี่นี่เอส
ครับ
บี เอาไม่อยู่นะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่
ครับเป็นเป็นเป็นชาร์จไฟอันนี้ถึงนี่เป็นแฟนคลับของ
ครับผม
ของดิวใช่ไหมเป็นแฟนเป็นเป็นไฟรักจากดิวเลยนะครับ
ใช่ครับผมเอาไปไหนแล้วล่ะ มือถือกำลังแบตหมดเลยขอเสียบชาร์จหน่อยสิ
เจ๋งว่ะคิดได้ไงวะ โอเคซื้อไหมซื้อไหม
เสียบได้ทุกคนเลยตรงนี้ไป
พี่แคทครับ พี่แคทครับมาเถอะครับ ผมว่ามัน เอ้ามีเพลงร้องคู่ดีกว่า
คืองี้ไงเราก็นั่งข้างล่างเมื่อไหร่น้องจะร้องเพลง
โอ้
ประกาศประกาศประกาศ
ก็ไม่ใช่พี่ว่าอยากขึ้นเวทีน้องเอ้ย พี่ก็ร้องน้องร้องเพลงอยู่นี่แหละ
มามา มามา เอาเลยเอาเลยมามาเพลง
เออ
อากินได้สองหนุ่มเลยค่ะ
คู่ เป็นมันเป็นการ featuring ของพวกเรานะครับ
ฟรีตลิ่ง
ครับ
ออกมาร้องกันดีๆได้ไหมเนี่ย
คนบ้านเฮา นี่มันอะไรกัน เพลงนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะร้องเป็นนะครับขอดังๆขอดังๆอ้าวพร้อมกัน
พี่รู้ พี่รู้สัญญาแล้วว่าจะเต้น
อ่ะคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา อะไร ไอ้คิดเห็นเข้ามาเป็นคน ขับแท็กซี่กันเถอะทางร้อยเอ็ดเฮ็ดนาได้เอาไปใส่แน่นี่ ตัดสินใจหักกระเป๋าเดินทางมาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ได้เจอกันอยู่ล้านลาบหลายที เป็นจังไงพี่ ลุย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 เอาพร้อมพร้อมกัน บ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจมีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านขอเสียงให้น้องกระแตหน่อย
หมดแรงแล้วเหมือนกัน
ให้มันให้มันให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง
จ้า
เข้ามาเป็น
นี่ไงจ๋านักกระแต
สาวโรงงานเย็บผ้า
น้องกระแต น้องตั๊กแตนน้องตั๊กแตน
แรงที่ใช้กับเงินที่ได้ ยังบ่เคยคุ้มค่า นักเรียนมปลายจากภาคอีสานมาเป็นแรงงานถูกกดราคาน้องมาซื้อลาบเฮาได้เว้าตะกัวมึงไหนอดสาเอาก่อนเด้อนะ
นี่มปลายเหรอ
เอาสุดๆเลย
ลาบอร่อยไหม คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็ อะยังดิเฮ้ย น้องตั๊กแตนครับน้องตั๊กแตนยังไม่จบมปลายครับ
มอต้นยังอยู่มอต้น
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังมีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา เอาก็ดีแต่นะครับ เอาด้วยสิเอาด้วยเอาด้วย
ร้องด้วยเดี๋ยวด้วย
ให้มาให้มี
อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีเด้อครับพี่น้อง
รู้แล้วทำไมถึงเหนื่อย
คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเฮา คนบ้านเดียวกัน
ทำทำสายเอฟเฟกต์ตรงนี้ด้วย
กรี๊ดดังๆให้สองหนุ่มหน่อยค่ะ
ผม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 อยากจะบอกว่านะครับ
รู้ รู้แล้วทำไมถึงเหนื่อย
เรา เราได้แดนเซอร์นะครับ
ไม่
อ่า
ที่ที่หน้าตาดีมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ยังไม่จบมปลายด้วยนะครับ
ไอ้เหนื่อยไอ้เหนื่อยไม่จะมาไปผู้เรียนมต้น
ม
อ่า
ต้น
อันนี้เป็นเขาบอกเลิก
ต้นพศสามศูนย์
โอ้โหรักพี่จริงๆก็เก็บของดีกว่า อ่าเก็บของดีกว่าเนาะ
แต่ยังไม่เกิดจริงเหรอ
ยังไม่เกิดน้องบอกเขายังไม่เกิด
อะไรนะพี่
เครียดเลยเขาบอกเขาไม่เกิด
ไม่มีอะไรให้ผมรู้บ้างเดี๋ยว